สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่กับช่องใจใจหนึ่งสองห้า วันนี้เราก็จะมาอยู่กับ CookieRun Kingdom นะครับ คลิปนี้เป็นการรวบรวมวิธีการหาชิ้นส่วนแสง ส่องประกายนะครับ หรือไอ ที่เอาไว้อัพรูปปั้นอันเนี้ย แล้วก็ไว้ปลดช่อง นะครับ ซึ่งบอกเลยว่าตอนนี้ก็มีค่อนข้างจะหลายจุดนะครับที่จะหาได้ อ่ะ เราไปเริ่มกันอย่างแรกกันเลยกันดีกว่าครับเราจะเริ่มจากส่วนของ quest ก่อนนะครับ ซึ่งเป็นส่วนที่แจกเยอะสุดเลย เป็น quest แรกนะครับ ก็จะเป็น quest โหมด master ซึ่งบอกเลยว่า ยาก ยากจะผ่านนะครับ แต่ก็แจกค่อนข้างจะเยอะนะ ถัดมาเป็น quest challenge โลกสำรวจนะครับ ซึ่งจะมีทั้งโหมดความมืดแล้วก็โหมดปกตินะครับ ซึ่งก็ทำภารกิจตามที่เขาเขียนนะครับ แล้วก็จะได้อันนี้ไปเลย ซึ่งอันนี้ค่อนข้างจะง่ายครับ ง่ายกว่าอันที่แล้วเยอะ ก็แค่ต้องทำให้ตรงตามภารกิจเท่านั้นเอง ซึ่งอันนี้มันก็มารอบที่สองแล้วนะครับ ถัดไปก็จะเป็นกิจกรรมใหม่ล่าสุดนะครับ อย่าง บี ที เอส ซึ่ง มันก็จะมีของ คุกกี้ บี ที เอส บางตัวนะครับ ที่มีภารกิจที่เขาแจกอะไรเนี้ย ประกายแสงนะครับ ถัดไป ภารกิจ บี ที เอส เหมือนกันนะครับ อ่า มันก็จะแจกประกายแสงทุกเพลงเลยนะครับ แต่ต้อง เล่นในโหมด Expert นะครับ ซึ่งก็เป็นโหมดที่ยากมาก ผมก็ยังไม่ถึงนะครับ ตอนนี้อยู่แค่โหมด Hard เอง ถ้าใครถนัดไอ้กดอันเนี้ยก็เรียกว่าง่ายๆนะครับ แต่เอาเป็นว่าผมไม่ถนัดละกัน อ่า เดี๋ยวไปต่อภารกิจถัดไปครับ อ่า ภารกิจนี้ครับบอกเลยว่าง่ายมาก แค่เล่นด่านอันนี้นะครับ ซ้ำ ไปเรื่อยๆ เก็บแต้มนะครับ เราก็จะ อ่า ได้มาเลยนะครับ ง่ายๆ อันเนี้ยน่าจะเป็นอะไรที่ง่ายสุดแล้ว แล้วก็ได้ค่อนข้างจะเยอะครับ ถัดไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของกิจกรรม mission นะครับ ซึ่งอันเนี้ย มีแจกหลาย quest เลยนะครับ ซึ่งก็ quest อาจจะยากนิดนึงนะครับ แต่ผมเชื่อว่ายังไงทุกคนก็ทำได้ เพราะว่า กิจกรรมนี้อยู่อีกประมาณสองเดือนกว่าเลย ซึ่งค่อนข้างจะเยอะนะครับ น่าจะทำทันอยู่แล้วแหละ ก็คือสุ่มไปเรื่อยๆนะครับ แต่ก็ได้ครบทุกตัว ถัดไปเป็นส่วนของ Stamp บี ที เอส ครับ ซึ่งมันจะมี ภารกิจนะครับ บางอันที่แจกนะ ซึ่งไอ้พวกนี้ก็ได้จากการสุ่มนะครับ แล้วก็ ให้ท่านผู้ชมนะครับมากดดูแต่ละสแตมป์เนี่ยว่าแบบภารกิจทำอะไรยังไงครับ แล้วก็ทำตามได้เลย ซึ่งก็ไม่ยากเท่าไหร่ ก็สุ่มไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะได้ ซึ่งผมมั่นใจว่าเดี๋ยวท้ายๆกิจกรรมเดี๋ยวก็ได้น่าจะครบอยู่แหละ ถัดไปนะครับ come back to basic นิดนึงนะครับ น้ำพุ ซึ่งอันนี้เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะหาง่ายๆครับ แค่มาล็อกอินรับ แล้วแต่เลเวลน้ำพุของท่านผู้ชมนะครับ ว่าจะแบบเท่าไหร่ได้ แต่ตรงนี้อาจจะได้น้อยนิดนึง อ่ะ แล้วก็ถัดไปครับเป็น Kingdom Arena ในตรงนี้ก็ได้เยอะครับ อันนี้คุ้มอยู่ ผมแนะนำให้แลกนะครับ ตรงนี้คุ้มมาก เพราะ Kingdom Arena มันเล่นได้รัวๆอยู่แล้ว ถัดไปเป็นศึกผู้พิทักษ์นะครับ ซึ่งอันเนี้ยเราเล่นเนี่ยจะมีโอกาสได้อยู่นะครับ แต่ก็ค่อนข้างจะน้อยนะ ผมเคยได้อยู่นะ แบบว่าไม่ถึงสิบอ่ะ ผมจะไม่ผิดนะครับ เคยได้อยู่ในโหมดศึกผู้พิทักษ์นะครับ แต่ก็เอาความแน่ความนอนกับโหมดนี้ไม่ได้นะครับ เพราะมันแรนดอมของค่อนข้างจะเยอะนะครับ ก็เคยได้อยู่แค่ครั้งสองครั้ง ไม่กี่อันเอง เออ อ่ะ ถัดไปนะครับ จะเป็นห้องผสมเวทมนต์นะครับ ตรงเนี้ยก็ผมว่าไม่คุ้มเท่าไหร่ เพราะมันได้แค่ห้าอันนะครับ ใช้เวลาสองชั่วโมงครึ่ง ผมแนะนำว่าไปตีเศษผสม candy ดีกว่า เออ ว่าน่าจะคุ้มกว่านะครับ เพราะว่ามันใช้เวลาข้างนาน และนี้มันมีแค่แบบอันเดียวไง ผมแนะนำว่าไปตี candy ให้ full ก่อนดีกว่านะครับ อ่ะ ถัดไปเป็นต้นไม้แห่งความหวังนะครับ อันนี้ก็รับได้สามกล่องนะครับ ซึ่งอันนี้ก็มาทำภารกิจเอาได้นะครับ ก็พอสมควรนะครับ ถ้าใครขี้เกียจก็ช่างมัน ถัดไปจะเป็นรถไฟหมีนะครับ ซึ่งก็มีสิทธิ์ได้เหมือนกันนะครับ อ่า ถัดไปเป็นโหมดรวมพลกิลนะครับ ตรงนี้สามารถแลกได้นะครับ แต่ผมก็ไม่แนะนำเท่าไหร่ เพราะว่าตรงเนี้ยผมแนะนำว่าไปแลก Legendary ดีกว่านะครับ หรือถ้างวดไหนรีแล้วมันไม่ได้ Legendary ก็แลกตรงนี้ก็ได้ครับ แต่ไม่คุ้มเท่า Arena นะ เพราะมันได้ยากกว่า อ่า ถัดไปครับ เป็นร้านค้าริมหาดนะครับ ซึ่งอันนี้ก็แลกได้ บางทีมันก็คุ้มบ้างไม่คุ้มบ้างนะครับ แล้วแต่ว่าอยากแลกหรือเปล่า อันนี้ก็รีได้ทุกๆหกชั่วโมงครับ ก็มาแลกกันได้ อ่า ทั้งหมดทั้งมวลน่าจะมีประมาณนี้ครับ ถ้าผมตกหล่นวิธีไหนก็มาคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ